ใช่ไหมรักนะลุงตู่ อะไรเธอถือป้ายไว้แก เธอถือป้ายให้ฉันอยู่ วันนี้ บัตรสวัสดิการนี่ก็กราบเรียนว่าไม่ใช่ผมต้องการให้คนมารักผมเพราะไอ้บัตรสวัสดิการนี่นะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องดูแลคนที่ได้แน่นอนให้ความสามารถจะดำรงชีพอยู่ได้เดือนนึงไม่กี่ตังค์หรอกอย่างน้อยเขาทำเงินตรงนี้ไปซื้อข้าวซื้ออาหารการกินอย่างน้อยเขาก็มีข้าวกินละมีอาหารกินเดือนนึงนะแล้วเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆวันนี้เรื่องสาธารณสุขก็ดูแลไปเยอะแยะแล้วเพิ่มเติมเรื่องบัตรทองอะไรรักษาทุกที่อะไรเขาเนี่ยนะวันนี้มีมาตรการเพิ่มอีกแล้วใช่ไหม ค่าตอบแทนอสมใช่ไหมก็เดี๋ยวขอสักพักก่อนนะ คือคนมันล้านคนนะหัวเราะแห่ๆเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยกว่าจะเพิ่มได้ก็ต้องคิดนะว่ามันใช้เงินเท่าไหร่รายปีนะเธอต้องถ้าบอกขึ้น400ล้านคนน่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนะค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆจะดูให้นะเมื่อเศรษฐกิจมันดีขึ้นอะไรดีขึ้นก็ค่อยดูทุกคนก็อยากได้เงินขึ้นทั้งนั้นแหละ ราชการอย่าลืมขึ้นไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยใช่ไหมก็เอาประชาชนมาก่อนก็ต้องเสียสละก็แค่นั้น นะเรื่องการ ต่อเบี้ยหมดนะ ชั่วคราวการตรวจลงตากรณีพิเศษสมาร์ทวีซ่าโครงการคนละครึ่งไหนใครใช้โครงการคนละครึ่งมายกมือเลย ไม่ใช้น้อยนี่ ถ้าหมวยไม่อยากได้มั้งเนี่ยนะ เอาช่วยกันใช้ดิมันก็จะมีรูมเหลืออยู่เนาะแล้วเดี๋ยวคนมามันจะได้คนละครึ่งถ้ามันดีก็ทำต่อให้นะแต่หาอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมนะ มีการขึ้นทะเบียนมีต่างรวมทั้งหมด200,000 กว่าล้านละนะร้าน นะ เปล่แผงลอยก็ขึ้นอีกจะต้มตำต่างๆก็ไปทำ QR code มาโอนเงินให้ตรงไงมีที่ไหนก็ทำให้แต่ก่อนไม่มีแบบเนี้ยนะก็ต้องพยายามจ่ายเงินตรงไปสู่ผู้ใช้นะจ๊ะ การท่องเที่ยววันนี้เที่ยวด้วยกันมีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 5.27 ล้านคน เห็นไหม ใช้ไปแล้ว 1,400,808 คืน มูลค่าทั้งหมด900 กว่าล้าน ตั๋วเครื่องบินผู้ใช้สิทธิ์แล้ว 51,753 นะค่าใช้จ่ายตอนนี้ประมาณ 5,096 ล้านนะซึ่งคุ้มค่า เดี๋ยวก็จะดูอีกนะว่าจะทำยังไงเพื่อจะทำให้สายการบินเขามีรายได้ทำให้โรงแรมมีรายได้อย่างน้อย มันก็สามารถเลี้ยงลูกจ้างพนักงานได้ไงเดี๋ยวเราจะดูหารูปไปโดยละเอียดไปเดี๋ยวให้เลขาสปชไปคิดอยู่ผมให้แนวทางไปแล้วว่าทำไมคนที่ไม่เคยมาเที่ยวทะเลไม่เคยมาภูเก็ตเนี่ยสักครั้งในชีวิตจะมาได้ไหม เราจะต้อนรับเขาไหม คนไทยด้วยกันต้อนรับไหมจ๊ะ ให้ไปนอนบ้านใครอ่ะ เดี๋ยวหาที่พักที่อะไรให้เดินทางกันมาอะไรมาให้ไปให้เขาถูกหน่อยอ่ะหาวิธีการเพื่ออย่างน้อยเขาก็มาใช้เงินใช้ทองได้เจอหน้ากันคนอีสานคนอะไรก็มาเจอหน้าคนใต้น่ารักก็ตายใช่ไหมทุกอย่างมันก็จะได้เป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นประเทศไทยอ่ะพูดง่าย ประเทศของไอ้เกาะสมุยเราเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทยใช่ไหมธรรมชาติสวยงามทะเลน้ำตกอัตลักษณ์ภูมิปัญญาทั้งหมดเนี่ยคือประเทศไทยทั้งนั้นนะแนวทางผมพูดไปแล้วนะ ในเรื่องของเมื่อกี้ก็ไปดูที่โรงแรมเชอราตันสมุยนะว่าเขาเตรียมการรับยังไงไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องกลัวเพราะมาตรการผมดูแล้วมันเข้มข้นทุกอันนั่นแหละนะข้อสำคัญท่านต้องรักษาดูแลความปลอดภัยคนที่มาเที่ยวในประเทศของเราด้วยนะทุกเรื่องทางยานพาหนะทั้งอะไรต่างความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินอย่าให้มันเกิดขึ้นนะแล้วกันนั่นแหละเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่มีคนมาเที่ยว40 ล้านคนวันนี้มาล้านหนึ่ง มันจะรอดไว้นั่นแหละ เพราะอะไรล่ะเพราะนายกอยู่หรือว่าไง ไม่รู้เลยเนาะ เพราะฉะนั้น มันต้องแก้ปัญหาไปด้วยกันนะผมคิดว่าหลายอย่างก็ วันนี้โลกมันเจริญไปด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลใช่ไหมอย่าไป ผมไม่ได้ห้ามอ่านไม่ได้ห้ามฟังแต่จะเชื่อทุกอย่างเป็นเรื่องของท่าน มันเชื่อควรจะเชื่อทุกอย่างไหมที่เขียนกันมาเนี่ยบางทีมันไม่ใช่หรอกไม่ใช่ข้อเท็จจริง นะเพราะฉะนั้นความแตกต่างถ้าลองดูดิถ้าลองเปลี่ยนไปดูไอ้ที่เขาชี้แจงมาสั้นๆสั้นๆส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร ขัดแย้งกันทั้งเยอะนะแล้วไปอ่านเที่ยวยาวตัวยิบเลย นั่นคือสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นในประเทศของเราถ้าไม่ค่อยอ่านนะผมดูแล้ว มันอ่านยากตัวมันเล็กใช่ไหม แต่นั่นแหละคือสาระนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาในประเทศไทย นะบางทีผมก็น้อยใจเหมือนกันนะเขาโพสต์มา ไม่อ่านอ่ะมีคนแชร์3 คน มีคนโพสต์เข้าไป2 คนทั้งที่ในนั้นน่ะคือสาระที่เกี่ยวกับตัวเองทั้งนั้นเลยลองดูสิครับลองอ่านดูสิครับนะเขาบอกคนไทยปัจจุบันเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรสมาธิไม่เกิน2 นาที เพราะ2 นาทีก็ได้แต่อย่างเงี้ย2 บรรทัด3 บรรทัดแล้วก็ตีไปตีมาอยู่เงี้ยเข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปห้ามไม่ได้หรอกนะเป็นเรื่องของ สังคม ยุคใหม่ ก็ขอ